สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel แล้ววันนี้นะคะก็ ลูกปิดเทอมใช่ปะ <laughs> ก็เห็นชุดก็คือเราจะไปว่ายน้ำกัน แล้วก็เลยจะไปสอนลูกว่ายน้ำวันนี้ก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยแบบมีหลายแบรนด์เนาะส่งมาให้เกี่ยวกับแบบกันน้ำสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยขี้เกียจทำวิดีโอยากๆก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาลองเลยวันนี้ละกันเริ่มจากอันนี้วันนี้เราเลือกมา2แบรนด์นะคะ ก็จะได้พอดีหน้าก็จะเป็นอันนี้มินเล่อันนี้มีหมวกมาให้ด้วยนี่ลูกสาวชอบมากมินเล่วันนี้ส่งอะไรมาตัวนี้เป็น BB Cream SPF 30 PA นะคะวันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้ทาหน้ากันแล้วก็เอาประเด็นตัวนี้ <laughs> ก็เป็นแป้งเนาะ Mineral Snail Collagen Pack นี่กันน้ำเขาบอกว่าเซตนี้เป็นเซตกันน้ำทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวที่เป็นเจลสักคิ้วซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเจก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะดูทำไมทำหน้าอย่างนั้นอยากไปว่ายน้ำรออยู่บอกมันมีเร็วๆมันมีเร็วๆอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นของ Wet and Wild นะคะเห็นหรือเปล่าเอ่ยแสงมันเยอะตัว Wet and Wild Wet and Wild ส่งอะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มีอยู่ด้วยกัน3ชิ้นในนี้ <laughs> แต่ว่าคือมีตัวหนึ่งรู้สึกว่าอยากลองมากนะคะนั่นก็คือตัวของ Eyeliner ตัวนี้เขาบอกว่ามันแบบว่ากันน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาลองกันเป็น H2O Proof นะคะตัวนี้เขาเขียนเลยว่ากันน้ำอ่ะเดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าอายไลเนอร์กันน้ำได้จริงมาที่เหลือก็เป็น ยาทาเล็บไม่ทาแล้วกันเนาะขี้เกียจแล้วก็มีลิปสติกสีแดงเขาว่ากันน้ำเดี๋ยว โอเคสรุปเรามีทั้งหมดวันนี้กี่ชิ้น
6 ชิ้น
6ชิ้นแต่เราตัดอันนี้ไปเนาะเรามี5ชิ้นเราก็มีอะไรบ้างมี BB ครีมนะคะมีแป้ง หยิบมามีลิปสติกเห็นไหมผู้ช่วยดิฉันมีลิปสติกมีอายไลเนอร์แล้วก็มีเจล คิ้วนะคะเวลาหยิบกลับหัวได้ดิลูกกลับหัวช่วยกันนิดนึงโอเค5ชิ้นเดี๋ยวเรามาแต่งกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกัน เร็วๆนะ โอเค คือจริงๆแล้วมันจะต้องรอเจลลอกก่อนใช่ไหมแต่ว่าครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยแต่งหน้าแต่เนื่องจากลูกเนี่ย จะกระโดดกัดหัวแล้ว <laughs> เพราะว่าชีอยากไปว่ายน้ำก็เลยตัดสินใจว่าจะแต่งหน้าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปลอกที่สระตอนนี้ก็ทาอันนี้นะคะเป็น BB ของมินเล่นะคะมินเล่ตัวนี้นะคะทาให้ทั่วหน้า คือหลังทาแป้งสีค่อยโอเคขึ้นนะคะเพราะตอนแรก BB มันค่อนข้างขาวแต่ว่าแป้งอันนี้สีมันแบบ ค่อนข้างแบบเข้มอะเหลืองมันก็เลยดู ทาคอด้วย มีเด็กกุมาร มาช่วยเอาลืมตัวต่อมานะคะเป็นอายไลเนอร์นะคะตัวนี้เป็นของ
อะไรนะ
Wet and Wild นะคะจะบอกว่าเขาเขียนไว้เลยว่าเป็น
โอ้
H2O proof กันน้ำตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันมันจะกันน้ำจริงหรือไม่ อยากรู้มานานแล้วว่า อายไลเนอร์กันน้ำเนี่ยมันกันน้ำจริงหรือเปล่ายืมกระจกหน่อยนะคะ แกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง อย่าแกล้งอย่าแกล้งไม่มีสมาธิ บอกตรงๆว่าไม่เคยใช้อายไลเนอร์ของ Wet n Wild เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า มันเขียนง่ายอ่ะไม่น่าเชื่อเลยไม่เคยใช้ นั่น เขียนอายไลเนอร์แล้ว now ต่อมา ลิปสติกโอเค ลิปสติกก็จาก Wet n Wild นะคะสีแดงจะไปว่ายน้ำแบบนี้ คือเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแบบว่า ปัดแก้มหรืออะไรเลยเอาที่เขาส่งมาให้พอแล้วกันเนาะ เป็นเซตกันน้ำของเขา ทาปาก แดงมาก
มันเหมือนไม่ใช่ลิปสติกเลยอะ
มันคือลิปสติกหรือว่ามันเป็นเพราะว่าลิปสติกมันสีแดงอะคะแต่ว่าพอไปโดน BB แล้วมันก็เลยเป็นสีชมพูป่ะคะ
เฮ้ยมันโดนบีบีเต็มๆเลยอะ เดี๋ยวลองทาปากหนู ทามือหนู
ทาปาก
มือ
ลองทาปากหนู
ดูว่ามันเป็นสีแดงเปล่า
เข้ามาใกล้ๆมาเซ
มือบอกว่าเป็น
ครับ
จักรยานมือเดียวเย้
ขี่จักรยานมือเดียวเย่โอเค
ขนาดไหมเนี่ยขี่จักรยานมือเดียวเนี่ย
ไหนอะ อันนั้นขี่จักรยานไหนอะมองไม่เห็นเลย
อะไรก็มองไม่เห็น
ตอนนี้เรากำลังขี่จักรยานไปที่สระว่ายน้ำนะคะ
ครับบ๊ายบายโอ้ย
โอเค ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วหรือยัง
ขึ้นแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรามาลอกอันนี้ดูก่อน
ใช่แล้วลงไปก่อนนะ
ก็ตอนนี้ลอกคิ้วออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลงน้ำไปแล้ว ลูกลงนำไปแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบตอนขึ้นมานะ
วันเสาร์ให้มามามา อ้าว หลอกไหม ขอดูหน่อย ไม่หลอก ไม่หลอก
เอาใหม่เราต้องโดดก่อน one โดดลงไป two แล้ว one นับก่อน one two three อันหนึ่งสองสาม
อันนั้น
เอา มีใส่แว่นตาด้วยอะ
มองไม่เห็นอะ
เอาใหม่พร้อมนะ3 2 1เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูก่อนรอบนะ
ว่ายน้ำไปก่อนนะคุณ
อันนี้คิ้วยังอยู่ มองไม่เห็น ปากก็ยังอยู่อ่ะเดี๋ยวหยิบมาดูเลยละกันว่าอะไรอยู่บ้าง แป๊บนึงนะ เช็ดมือก่อนเดี๋ยวกล้องพัง
อยู่ทุกอย่าง
ตอนนี้อยู่ทุกอย่าง คิ้วก็ยังอยู่ อายไลเนอร์จ้าอายไลเนอร์ก็ยังอยู่ดีนะคะ ปาก ก็ยังอยู่ดี Amazing มาก เดี๋ยวเราลองอีกไหมไม่เอาแล้วเนาะเหนื่อย เดี๋ยวว่ายน้ำกับลูกแล้ว เดี๋ยวเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ทุกอย่างที่กันน้ำแป้ง BB อยู่หมดอายไลเนอร์อยู่หมด คิ้วอยู่หมด ปากอยู่หมด เอาเป็นว่าวันนี้ item กันน้ำที่ส่งมาทุกอย่าง เจให้ผ่านหมดแล้วกัน คือเหนื่อย คือเหนื่อยมากอะโอ้ bye bye กล้องเลยแล้ว
บ๊ายบาย
ไหนเร็วๆดีๆ bye bye เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเหนื่อยมากหมดสภาพ ดูเจ้ากุ๊กไก่ข้างหลังอะกุ๊กไก่ <laughs> กลับบ้านดีกว่า ไม่ไหวแล้ว